การทำมะลิซ้อน เราจะรีดดินเบอร์ 3 โดยใช้พิมพ์ 3 ขนาด ขนาดเล็กเราจะตัด 3 กลีบ ขนาดกลางเราจะตัด 3 กลีบ และขนาดใหญ่เราจะตัดทั้งหมด 4 กลีบ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาลบขอบ ของตัวกลีบแต่ละกลีบทั้งหมดการใช้กลีบแรกเราจะใช้ตุ้มขนาด 10 มิลเป็นตุ้มกลม กลีบด้านในเราจะไม่เอาออกมาเพราะว่าเราจะต้องใช้ติดเลย เมื่อเราจะติดเราถึงจะเอาออกมาเพราะว่า กลีบเขาจะได้ไม่แห้งจนเกินไป แต่ถ้าเราออกมาตั้งแต่ทีแรก การติดกลีบ จะทำให้เขาไม่เนียน ใช้กาวของแก้วเคลในการทา ตัวตุ้มโฟม ตุ้มสำลีตัวนี้นะคะ เจาะตรงกลาง แล้วติดกลีบไล่ไปเรื่อยๆ เราจะสับวาง กับกลีบ แรก แล้วติดกลีบไล่ไป กลีบที่3เราก็จะติดเช่นเดียวกัน ลักษณะก็คือให้ติดสับวาง กลีบชั้นที่2ที่มี3ชิ้น การดัมเบลเราจะดัมเบลในลักษณะ ถ้าเป็นกลีบแรก เราจะดัมเบลในลักษณะนี้ แล้วเราจะ ดัมเบลเข้ามาในลักษณะนี้ เฉพาะ กลีบเดียว ส่วน กลีบที่2ของชั้นที่2จะทำเหมือนกันทั้งหมด การดัมเบลจะทำ ในลักษณะ ทำทีละข้างในลักษณะนี้ แล้วพลิกกลับ ทำอีกด้านในฝั่งตรงข้าม ในลักษณะนี้ ทำให้เหมือนกันหมด เสร็จแล้วเราถึงจะมา ดึงตรงกลางในลักษณะนี้ แต่ให้เขาเซตตัวมากกว่านี้นิดนึง เมื่อเราทำกลีบทั้งหมด เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมา ดัมเบลตรงกลาง ในลักษณะนี้ กลีบนี้จะ ดัมเบลตรงกันข้ามกัน ดึงตรงส่วนกลาง ในลักษณะนี้ ทั้งหมด ทำเหมือนกัน การประกอบกลีบดอก เมื่อเราทำชั้นแรกเสร็จเรียบร้อย ในลักษณะนี้ ก็จะเป็นชั้น กลีบแรกของชั้นที่2 การดัมเบลจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งต่างกับกลีบต่อๆไปซึ่งจะสับวางกัน เราจะทากาวประมาณครึ่ง หนึ่งของกลีบ ซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ลักษณะการติดเราจะต้องสับวางกับกลีบ ชั้นของเขาตลอด ในลักษณะของกลีบ เรื่อยๆ ส่วนกลีบต่อๆไปเราก็จะติดในลักษณะเดียวกัน เป็นลักษณะของการสับวางเช่นเดียวกัน กลีบต่อๆมาเราจะไม่ติดขึ้นไป เยอะเกินไป เพราะว่าลักษณะของกลีบเขาจะเริ่มมี ลักษณะของการ ติด แล้วห้อยลงมาบ้าง เพื่อให้เป็นธรรมชาติ ในลักษณะนี้ การทำดอกมะลิซ้อน ลักษณะกลีบอย่าให้เขาชิดจนเกินไป พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยให้ดัดงอลงมา ลักษณะของกลีบของเขาหรือชั้นของเขา จะดูแล้วเป็นธรรมชาติมากกว่า ในลักษณะนี้ การติดก้าน เราจะต้องใช้สีอ่อน ก็คือ ทากาวที่โคนดอกเล็กน้อย แล้วพัน พันก้านลงมาประมาณ 2 เซน ในลักษณะนี้ แล้วพักให้แห้ง ถึงจะมาทำกลีบเลี้ยง การทำกลีบเลี้ยงของดอกมะลิซ้อน เราจะใช้ดินสีเขียว เล็กน้อย แล้วคลึงในลักษณะนี้ ให้ปลายแหลม ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน เสร็จแล้วเราก็จะมาติดในลักษณะนี้ แล้วนำมะลิที่เราทำเสร็จแล้ว มาติด ในลักษณะนี้ แล้วพันก้านลงมา ถ้าเราต้องการก้านที่มันแข็งกว่านี้เราก็จะต่อก้านตั้งแต่ด้านบนลงไป ก่อนที่เราจะพัน ในลักษณะนี้ ถ้าเราทำกลีบเลี้ยงในลักษณะนี้เขาจะได้ธรรมชาติของเขา